คุณคงเคยได้ยินคำว่าการถ่ายภาพเริ่มต้นที่ Full Frame ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Fujifilm GFX Medium Format ล่ะ มันจะเป็นยังไง วันนี้เรามาลองเปรียบเทียบภาพที่ได้จากกล้อง Fujifilm GFX Medium Format นะครับ กับกล้อง Full Frame ที่มีจำนวนพิกเซล แล้วก็มีราคาใกล้เคียงกัน ดูว่าภาพที่ได้เนี่ยมีความแตกต่างกันขนาดไหน และทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จะแตกต่างกันขนาดไหน หากเราเอากล้อง Full Frame แล้วก็ Fujifilm GFX Medium Format เนี่ยมาถ่ายภาพที่ต้องการรายละเอียดสูงมากๆ อย่างภาพทิวทัศน์ ภาพสถาปัตยกรรม หรือภาพสินค้าที่ต้องการรายละเอียดสูง ในการทดสอบเปรียบเทียบนะครับ ผมใช้ GFX ห้าสิบ เอส ทู เทียบกับกล้อง Full Frame ที่ดีที่สุดบน ดี เอ็กซ์ โอ Mark นะครับ ถ่ายภาพที่ขนาด สามต่อสอง RAW ไฟล์ แล้วก็ใช้เลนส์เดี่ยวคุณภาพสูงนะครับ ตั้งค่าต่างๆเท่ากันทั้งหมด แนะนำให้ดูคอนเทนต์นี้ทางจอคุณภาพสูงขนาดใหญ่นะครับ เรามาดูภาพที่ทดสอบได้กัน เมื่อขยายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเห็นว่ารายละเอียดเล็กๆ บริเวณขั้วของมะเขือยาวนะครับ ของ GFX เนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากกว่าชัดเจน และใบผักเนี่ยจะเห็นเส้นใบคมชัดกว่าชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับกล้อง Full Frame B นะครับ ก็ยังให้ผลแบบเดียวกัน ก็คือ GFX เนี่ยให้ความคมชัดกับรายละเอียดขนาดเล็กๆ มากกว่า แล้วก็ดีกว่าด้วยเช่นกัน จะเห็นว่าไม่ว่าจะดูรายละเอียดระดับไหนนะครับ GFX ก็ยังให้ความคมชัดที่มากกว่า แล้วก็รายละเอียดมากกว่าตลอดเวลา เมื่อเทียบกับ Full Frame B นะครับ จะเห็นว่าผลออกมาเนี่ยแบบเดียวกันเลย เมื่อดูความคมชัดที่บริเวณขน โดยเฉพาะตรงโบนะครับ จะเห็นว่า GFX เนี่ยให้รายละเอียดที่มากกว่า แล้วก็ชัดเจนกว่าเยอะเลย ส่วนกล้อง Full Frame B นะครับ ก็ให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกัน เพื่อเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ผมลองทดสอบกล้อง Fujifilm GFX กับ Full Frame ทั้งสองรุ่น บนชาร์ตทดสอบที่ช่องรับแสง เอฟ แปด เมื่อขยายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กลางภาพนะครับ จะเห็นว่าเส้นของภาพที่ได้จาก GFX เนี่ย เมื่อเทียบกับกล้อง Full Frame A นะครับ GFX จะมีความชัดเจนกว่า คมกว่า แล้วที่เส้นขนาดเล็กเนี่ยมีมัวเร่น้อยกว่า ทำให้มันสามารถแยกรายละเอียดเล็กๆได้มากกว่า และเมื่อเทียบกับกล้อง Full Frame B ซึ่งทำได้ดีกว่า Full Frame A นะครับ แต่รายละเอียดขนาดเล็กของ GFX ก็ยังชัดเจนกว่า Full Frame B อยู่ดี จะเห็นว่าภาพจาก Fujifilm GFX ห้าสิบ เอส ทู Medium Format เนี่ย มันจะมีความคมชัดสูงกว่าทั้งรายละเอียดขนาดเล็กขนาดใหญ่ ส่วนรายละเอียดเล็กมากๆเนี่ยก็จะเก็บได้ดีกว่าด้วยเช่นกันนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ความคมชัดและความสามารถในการแยกรายละเอียดเนี่ยขึ้นกับคุณภาพของเซ็นเซอร์ ระบบประมวลผล และที่สำคัญมากก็คือคุณภาพของเลนส์ที่ใช้งาน กล้อง จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ขนาด สี่สิบสามจุดแปด คูณ สามสิบสองจุดเก้า มิลนะครับ ใหญ่กว่า Full Frame ที่มีขนาด สามสิบห้าจุดเก้า คูณ ยี่สิบสามจุดเก้า เนี่ยอยู่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า ขนาดของเซลล์รับแสงหรือโฟโตไดโอดของ จี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะใหญ่กว่า Full Frame ที่มีจำนวนพิกเซลเท่ากัน เมื่อขนาดของโฟโตไดโอดของ Full Frame นะครับเรียงถี่กว่า Medium Format เนี่ย Full Frame จึงต้องการเลนส์ที่มีกำลังแยกขยายมากกว่า Medium Format เพื่อให้รายละเอียดเท่ากัน หากคำนวณจากจำนวนพิกเซลและขนาดเซ็นเซอร์นะครับ Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอส ทู เนี่ยต้องการเลนส์กำลังแยกขยายเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เส้นต่อมิลลิเมตร ส่วน Full Frame ต้องการกำลังแยกขยายประมาณ สองร้อยสามสิบสาม เส้นต่อมิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ ดังนั้นถ้าใช้เลนส์ที่มีคุณภาพเท่ากัน เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ เส้นต่อมิลลิเมตรเนี่ยภาพจาก Medium Format จะมีรายละเอียดและความคมชัดมากกว่า Full Frame ทันที แต่ว่าเลนส์ Fujinon จี เอฟ เนี่ยออกแบบมาให้มีกำลังแยกขยายสูงมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว ทำให้เกิดความแตกต่างได้ชัดเจนในด้านคุณภาพนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อใช้กล้องกำลังแยกขยายสูงมากๆอย่างร้อยล้านพิกเซลขึ้นไป จะยิ่งเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะครับ ระหว่างกล้อง Full Frame กับ Medium Format เมื่อไหร่ที่เราถ่ายภาพที่ต้องการความละเอียดสูง ความคมชัดสูงนะครับ ไม่ว่าจะใช้เลนส์คุณภาพระดับใดเนี่ย กล้อง Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะทำให้ได้เปรียบในเรื่องรายละเอียดและความคมชัดมากกว่ากล้อง Full Frame อยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เราจะได้จาก Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ Medium Format ที่เหนือระดับขึ้นไปกว่ากล้อง Full Frame ครับ